สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิพาไปเกี่ยวข้าวด้วยจ้าวันนี้พาลง วันนี้ว่าไปตึกป่าเด้อค่ะสิลงทงไปเกี่ยวข้าว บ่รู้ว่าสิไปถือว่าปัญหาเดี๋ยวเดาเอาค่ะ โชเฟอร์มือใหม่ แต่ละคนเคยมาเทื่อเดียวค่ะจักสิไปถือว่าผู้หน้าเพิ่นบ่ได้บอกเขาเจ้าพร้อม มาลุ้นกันว่าสิไปถือบ่ได้อค่ะถ้าไปถือก็สิได้เกี่ยวข้าวไปบ่ถือก็สิได้ขึ้นมา
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะ
คุณตาก็ คนเกี่ยวให้ลูกอย่างดี
มา
เดี๋ยวจือเดี๋ยวจะให้ดูกล้องเดี๋ยวจะให้ดู
กายนึกถึงคนนั่ง ตรงนี้ลูก ทางมันไม่มีรถไม่ต้องไปแคร์ว่าเลนไหน ทางไปนาลูก
ถ้ามันมีหลุมเอาหลุมไว้ตรงกลางระหว่างรถ
ทางไปนา มีรถทำให้ลง ตรงไหนมันดีไหนไปเลย
เออไปเลย
แค่สูงกันไม่ได้ไปงงกัน เลย
ครับได้เพราะว่า อันรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนค่ะไปอยู่ได้ค่ะมันเป็นสตาร์ท โอ้แต่ว่ามันต้องใส่เกียร์ไหม
อันไหนครับ
มอเตอร์ไซค์บ้านแม่ไก่อ่ะบ้านย่าไก่อ่ะ
ไม่ครับสตาร์ทมือ
โว้ตัวครับได้ค่ะภาษารถไฟฟ้าซื่อๆคือรถไฟฟ้านี่บัตรสตาร์ทมือแล้วก็ไปเกียร์ออโต้บ่
ใช่ครับ
โอ้ครับได้อยู่กันว่า
ถ้ามันนับมาลามันจะเอาไปข้างเนี่ยมันจอดข้างข้างช่วงไหนข้างมันขับได้อยู่หน้า
ขึ้นโนนอยู่
ขึ้นลงข้างล่างไม่ไหว
ถึงเนินครับบ่ได้ เสียงก็สิฮอดบ่ดี
ไปรถไปได้ไปรถได้ไม่ติดมาแล้ว วิ่ง40ก็ได้ครับ
ไปพอดีนี่แหละไปอีก
30 40ถ้ามันขับได้ แดดก็หนาตากแดด
รุ่นนี้แล้วสิพากันแดด
หนาแดดมันนี่แหละเพราะมันแดด
ไปอย่างนั้นก็ดี
นี่ในห้องใช่ไหม
ใช่ครับก็ทากันแดดด้วยผมว่านอนผม
โอ้มันได้ออก
ว่าสูงสูงเลยว่ามัน สิบวันชั่วโมง แต่ก็จะออกไป
ว่าแล้วว่ามันสิหลงทาง <laughs> เลี้ยวผิดค่ะเข้าซอยผิด <laughs> เอาไปต่อ
เข้าซอยเลยลูกครับเข้าซอยเลย ไอ้กายก็ว่าเมนบอเมนบอ
โอ้ย ต้องเล่นกินไส้แถวนี้กันนะ
เรียนซะ <laughs> เด้มันกับไก่เฮือนไอ้หยัดอยู่
ไก่นี่ไหนอยากใจแล้วเร็วใจร้อนไปหน่อย
เออ มันได้ลง <laughs> เลี้ยวผิด
ใจร้อนไปหน่อย
เดี๋ยวนะยังไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านเขานะ
นี่เข้านี่แหละเข้านี่เลย
เออเข้านี่เลยเออแม่นอยู่เข้านี่เข้านี่แม่นบอก
แม่
โว้ยเขาเฮือนแล้วดอกคุณ อยเพิ่นเที่ยว
ก็ย่างไปเลย
ไปนี่ก็ได้
ทางนี้
ไม่
โอ้ย
โอ้
เอาเหยียบไปเลยเหยียบเทียมเพิ่นหักได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ยางนู่น
ขับลงไปข้างล่าง เอาเลี้ยวก่อนเลี้ยวได้ไหม
แต่ยายจ๋าพาเดียวนี้เนาะก็ไปที่ยายจ๋าล่ะ
เดี๋ยวจือให้ย่าขึ้นก่อน
โอ้โซเฟอร์
ไปทีนี้
มันจะไหลครับมันจะไหล
สกายวะ กูที่ผู้เฒ่าทุ่งนี้ไว้ดีซะเนาะไปย่างเมื่อเอง
เออจริงๆแล้วก็เข้าทางนี้แหละแต่ว่าตรงนี้มันเข้าง่ายกว่าอันนั้นมันรก
โอ้ทาง
ตอนพวกย่ามาตรงเนี้ยอุ้ยเละเลน
เละตุ้มเป๊ะ
มาหนานี่มันยังไข่เลย มันขับหอนหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นนอนอยู่เฮือน
เออ นอนโหลดชิวเลยนั่นแหละ
โอ้โอ้
ถ้ายายจ๋าระวังแล้วต้องย่างไปหาเฮาเนาะ
โอ้กำลังใจต้องหอยต้นไหนต้นใดต้นหนึ่ง ต้องหา
มาแบบเซอร์ไพรส์เจ้าของนานะคะนี่ไม่รู้ว่าจะเจอเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่า
ต้นหน้า เกิด
ใครไม่อยู่
เออเซอร์ไพรส์กลับแบบเสร็จแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยเขากำลังเหลืองพี่น้องเบิ้ง อุ้ยบรรยากาศนี่ ถ้าบอกว่ามากกว่า40 ปี
สโลสโลแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นค่ะเพิ่งมีโอกาสได้มาเห็น
โอ้ยโอ้ยจะได้ป้าหมุนเด้อลูกพี่เอ้ย ขึ้นไปได้บ่นี่ต้องลงนะ
จ้าจ้า เอาเสหน้าเราอยู่เส
นี่ขึ้นนี่แหละใช่แล้วน่ะ ไกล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 โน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 
โอ้ยยืนจือเดี๋ยวย่าลงก่อนย่าลงย่าลง
ไปแค่หนึ่ง
เจ้าก็สิได้ยินเสียงบ่ค่อยแต่พุ่นเนาะแตกสวดสวดมา
เสียงไปไกลมาก
แต่ยินเสียงแบบไกลก่อนเลยมา
ไกลจะไปย่อมมา
แตกสวดสวดมาสิ
ป้าผู้ขับรถคือดีแต่ว่า
ดีบ่
เป็ดน้อย
พูดนะอีตาคนเกี่ยวให้
เนี่ยอยู่ไห้ ก็กลัวนี่ล่ะ
เออ
คอยว่าบ่แม่นแม่จ๋าเล่าแล้วแล้วแล้วนอนอยู่เฮือนบ่เขาบ่ไปซองเบิ่งเฮือนจะเกินไปโลดไปโลดเสื้อกูว่าบ่แล้วว่าซั่น
บ้าแล้วก็ยังว่า
และเฮ็ดหลายแนวทั้งขนเฮ็ดสวนม่านบ่ทั้งแลนไปมัด
เออ
ไม่ใช่ได้เกี่ยวประสานมือนี่
เกี่ยวขุนเลียอยู่ไห้กลัวอยู่
ฝนน่ะ ฝนมากน่ะ
เอาคนไปใส่บันเขา
เนี่ยคนมาไปนอนนี่
โอ้
ตาได้เฮ็ดงานบ่
เฮือนอยู่ปากทางไหมเขา เฮือนตากับยายที่เพิ่นบ่เห็นไหม
จำบ่ได้บ่
เป็นกับไก่กับป้า
แล้วพวกเธอคือประตูนเขาก่อน
จำได้บ่ได้ก็ขี้ลงล่ะจ้า
เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดก่อนจะไปถึงมาหิวไปไปถึง
แล้วบางอย่างเนาะ อย่างหนูตัวบางง่ายอย่างให้กินดีๆแซ่บๆ
จ้า
บรรยากาศยามนี้มันเป็นตะยูเนาะ
ให้ร้านเรียนยุเปนี่ได้
ลมว่อย
จ้า
บางรายเรียนยุนี่ได้ละ
โอ้ยบรรยากาศดีขนาด
ที่แรกว่าจะให้มาส่งเดี๋ยวให้ขึ้นเนี่ยก็เลยคิดลิตนขึ้นเนี่ยผู้เดียวก็เลยว่าขายา
ถามลูกด้วยเหรอลูกอยากขึ้นเมื่อป่ะ
โอ้อุ่นซึ่งไป มามาเพีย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 
เอามาไว้เถียงนานี่ลูก
เมียนเราไว้เป็นยังจะยัดไม่เห็นจากสิเมาก่อนหันอยู่
เมาเด้บัดเด้
มากิน
นั่งเลยลูก เอากระเป๋าย่ามาให้ย่าเอาของกระจอกกระแจกหนาเราหิ้วมาลูก
มาปีเทอมมาอยู่บ้าน
มาอยู่น้ำยาน้ำยาใส่ยาให้ได้เก่ง
บัดนี้พี่ม่อนได้บัดนี้
พี่หมอนนอนมาให้ในตื่นแต่ก่อนแม่ที่ไป
เฮ้ย
มาเกี่ยวเขาของแขกที่มานั่งเล่นอยู่จังได้ต้องเกี่ยวเขาตัว
บรรยากาศค่ะพี่น้อง ข่อยว่าคิดว่าข่อยสิได้
ในรอบจักปีวะ
โอ้ย40ขึ้นเด้อ เพราะว่าอันเรียนอยู่ม.ปลายก็
18 ปีไป
แทบสิบ่ได้มา
ที่บ่ได้สัมผัสหน้าไปอายุ18 ปี
จบม .6 บ่
อีพ่ออีพ่อแค้นมาอยู่อีพ่อว่าเฮ็ดจังซี่ด้าชึบ ชึบออกตากลาง
จบม .6 ก็ว่าบ่ได้เคยเห็นหน้าอีกเทื่อค่ะ
มา
โอ้ยพี่กองข้าวโอ้ย
ตื่นเต้น
คนตื่นเต้น
คนตื่นเต้น
เดี๋ยวสิพาไปเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง มีต้นผักกระถินโอ้มีหมดคุณแนวอันนี้หน้าเซี่ยวข่อยเด้อพี่น้อง เราดูค่ะเรามีขู่แนวหน้าเรา
โอ้ยเธอย่าจ๋าเศรษฐีหน่อยปลอมโตมากกันยังไง
ว่ามันหน้าเจ้าของดอกหน้าเจ้าของยังไปยังบ่ได้เหยียบอยู่เพราะว่า ไกลหลาย ไปไป
พี่โป้อ่ะพี่โป้อ่ะพี่โป้มานี่มานี่พี่โป้มานี่มานี่อ่ะพี่โป้มานี่มานี่โอ้ยอ้วนแล้วอ้วนแล้วอ้วนแล้วอ้วนหนักอ้วนหนัก
ถ้าลืมตึงตังก็ยังนี่เด้อน่ะ
มากอดกันก่อนลูกกอดกันก่อน
ถ้าท่านไปเล่นกระโพกแล้วมันนั่นเงือดไหลพวกข่อยว่าป้าดยายจ๋าเรามาให้หลานเราเล่นกระโพก จุดวี่ต่ำวี่ต่ำแม่ไทยท่านระวังนะลูกหลาน อันเฮ็ดเป็นอยู่
เพื่อนว่าไปเรียนนั่น ไปเรียนนั่นไปใกล้โคตรสนุกเลยปะนะ
โคตรสนุก
บอกได้ทันว่า
อันใดเพิ่นบ่กล้าจุดเพิ่นก็ให้อ้ายพาจุดให้สกายพาจุด
เออเพิ่นได้พูดไปอันนึงบ่
โอ้ย
ได้พูดมานั่งได้กระโพก
ได้ผู้แล้วหอบไปสองอันแต่ว่าอันหนึงมันยิ่งบ่ออก
เออ
ก็เลยว่าบักลาวขึ้นไปให้พ่อซ่อมให้เอ้าเท่าทิมบอกให้นี่
ให้ใกล้
โอ้
ให้ใกล้ให้เป็ด
โอ้ให้เขากินเลยทำไม
แม่นเอาเครื่องเดียวนี่
เที่ยวไปแล้วบักแตงหม้อสมัยตะกี้
เอาบอกว่ามาใจอยู่เราแค่สองสาม
<laughs> เอาเขามาแหลกบักโม่
ของก็อยากว่าอย่างนี้แค่สองสอบ
<laughs>
นี่เลยข้าวที่หอมคักนี่มะลิแท้นี่
โอ้ข้าวเจ้าเนาะ
แม่น พูดไปเบิ่งสาด้วยคุณแล้ว
<laughs> มันว่าสิมาส่งซื่อๆ
มันมาสิมาส่งมันจะให้มันกลับ
ระวังแค่เด้ออย่าล้อมันลื่นเด้อผู้ขาบ่ดี
และคิดลิตน จ้า
เบิ่งดีๆเด้อนี่
จ้า
หกเลยย่ำเกี่ยวเขาเนาะ โอ้ยเป็นศิละอาย
ตัดเลยมันกับป้องอีกมันบ่มีงัวแหม
เออ คิดพ่อสมัยเป็นสาวหน่อยออกเสาร์อาทิตย์ออกมาหน้าได้มานั่งตู้เฟี้ยงสิล่ะแล้วก็เกี่ยวอันต่อเฟี้ยงเฮ็ดปีแม่เฒ่า โอ้ย <laughs> ลมขุบเกี่ยว ไม่พลาดไปคันแท้เด้อพี่น้องเด้อคันว่า ตกนี่ก็ทั้งทะเบิ่งน้ำกัน
ลูกมันได้กินข้าวมาลูก ตัวเมียก็มันเที่ยวกันพร้อมร่วมกับทีว่าขึ้นไปกินข้าวครับ
ผู้ใดอายัดบ่
ก็สิซ่าแม่เฒ่ามันทั้งกูเนาะพุ่นน่ะซุ่มทงนึงกูแล้วแล้วพุ่น
<laughs> อย่ามาซอยตัวทีมันเล่นก็มาเล่นเลย เราหายใจปื๊ดปื๊ดเดียวแล้วท่านตัวนี้
แล้ว ไม่ต้องพักกันแห้งเขาไม่แรงเก็บเนี่ย
หอมอู้
มันคงพักกันแห้ง
นานี่มันเป็นนาปูมั่นเนาะ
เออ เพิ่งพักกันแห้ง มาเบิ่งทุ่งกันแห้ง
เลาะนี้เป็นวานตีไปเท่าหน้าวานเมิดบ่
หน้าวานมัด
มันเป็นสีนอนหน้าวานเนาะ
มันบ่เป็นโกเป็นกอดอก
โอ้คือเป็นตะมวนแต่เกี่ยวเข้าอ้าย เก่งเจ้า
มีเพื่อนความ มีเพื่อนลูกทุ่งให้ฟังความ
ให้ทำอยังน้ำย่ายบ่เท่า
ออกมาอยู่แล้ว
บ่ เทกกลางทง เทกกลางทง
หลงหางามงอน
หานอน
หัว น้อง
ลองได้เสย
เพลงเล่า
ฮักกันเมา อยาก
มวนซอยไปเท่า
ที่บ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด ก็เสียวัน หัวใจสะเทือนสาวคนใจ หมดหมายว่างอบ่มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน ก่อนความเหงา บัดยังคือ
<laughs>
ได้แต่
ติ่งแห้งไว้มันสิงวย
ลงขึ้นได้
แมนโอ้ยก็อยู่โต๊ะคันแท่หน้า เอาให้ทางนี้แม่นหน้าเธอบ่นี่เธอ
แม่ลูกไปหอดเถียงหน้าเถียงกูละกูละ
โอ้
แต่ว่าเขาเนี่ยมันงามมันบ่คือเขาอันนี้เขานี้บ่ค่อยงามดอก
เอาเขาอันใดเขาอันใดงาบ่นี่
เลือกไปเลย
บ่
เดี๋ยวรถอันไอ้ตรงแล้วสิมันเลือกเอาอยู่ดอก ถ้ามันก็สูงถ้ามันต่ำมันเฮ็ดอันมันก็เขาไหลเลย
โอ้
ไม่ได้แก่ไม่ได้
โอ้ยบ่จักความสิเกี่ยว
เกี่ยวเขาว่าคือเขาเกี่ยวเกี่ยวอ้ายนะคือเขา
บ่อันนี้เกี่ยวพ่ออยู่อันนี้เกี่ยวมันบ่ฮู้จักสิตัดต้นมันหม่องใดเกี่ยวเอ้ยจ๋าอันนี้กูได้นี่ตัดกระโดดอ้ายเอาเกี่ยวให้ฉัน
เกี่ยวพวกเราบ่เป็นตะบายดอกมันเขาย่าน
เข้าคักมันบ่
อืม
นอกสายตา ต้องให้ช่วยไหมยายมา อุ้ยบื้อ เป็นไงล่ะกู
ตัดมือเจ้าของกับพ่อ
เดี๋ยวปลูกไว้นะ
บ่
มันชำนาญ
ได้เลือดได้ดิ
หน้ากู
มันก็ม้วนกับคือกัน
มันเติบแล้วมันกับ ให้เมื่อยอยู่เด้เพิ่นไป
แต่ว่าคันเดียดๆฮ้อนๆก็อยากไล่คือกันเด้อ
ย่ำเมื่อยเมื่อยเนาะใจให้เนาะ
แม่น โอ้
บ่แดดปานใดดอก เรียกว่ามาถึงมือบ่ได้ตั้งว่าถ่าแดดบ่แดดเด้ คือของแก
มือง่าย
ของแกได้บ่ได้ไปไสมือนี่
จักง่ายบ่ง่ายบุเออ
แมน
มื้อวานนี่ก็ไป
หมู่บ้านนี่ยังไปต่อภาษีรถอยู่หมู่บ้านนี่ เอาน้องคิดฮอดข่อยอยู่บ่กันเฮ็ดกันอยู่ว่าซั่นดอก บ่เฮ็ดข่อยน้องคิดฮอดข่อยอยู่ แม่นแล้วเฮาก็เมียครับเนาะพะนะ ยังไม่เฮ็ดกันหลายมือ
อัน ก็ยังว่าอยู่อันทานยายจ๋าแล้วแล้วเราต้องย่างเฮือนเฮาเขาเราอยู่บ้านซั่นดอก
เพราะว่าสายนี่โทรศัพท์หอยอยู่ต้นไม้ต้นใดบ่ซั่นดอก
เออ
ที่กระตาก็กินไว้สิแล้ว เมียพุ่นละไปเอา
สีละไปตากคือตากก้นสีเถ่า
บ่เอาเลยเพราะว่าเฮาตากแห้งแล้ว
โอ้ สีได้เลยเนาะ เขาดีเกี่ยว
เนาะ
หอมผักกะแยงเด้พี่น้องเอ้ย
ข้านเป็นเมียเถอะเป็นเมียละข้านลงมา
พุ่นนะ ทุ่งดอกผักกะแยง มาเก็บแม่น้ำเอื่อยมึง
วิ่นเรื่องมันมาสิ ใหญ่มันว่าใหญ่
คนลาวเขาเจ้าว่าของสั่นล่ะ
มันสิเอาลองเพลงออก
เออ เพราะว่าคำออกเสียงเขาเจ้าสิบ่คือเฮาปานใด
เจ้าว่า
<laughs> ออกดังว่าอ้าย
อาจจะรับบ้างอยู่บ่เปิดมาเป็น
บางเทื่อดอเด็กเขาเจ้าก็สิว่าเป็นลอลิง ออกเสียงนะ บ่ไหลจังซี่นะ
ที่นี่บ่
บ่ไหล
บ่เข้ามา
เออมันแล้วแต่อันภาคเขาเจ้าพร้อมเด้ คือเฮาคือสำเนียงเฮานั่นล่ะภาษาอีสานแต่ว่าคนละสำเนียง แต่ว่าทางบ้านเพิ่นก็สิต่างจากเฮานิดหน่อย
ฝรั่งแท้ๆกับฝรั่งไทยนี่โอ้โหคือกัน
บ่คือกันแล้ว
เขาเรียนอ่อนเขาเรียนมาเนาะเขาเรียนอ่อน
จ้ะ
เขาบอกเขารู้แต่ว่าเขา
ออกแล้วเล่าดิ
เพราะว่า กกลิ้น กกลิ้นเฮามันเป็นภาษาเฮาไงมันบ่แม่นกกลิ้นฝรั่ง เว้าได้ก็สำเนียงบ่คือเขา
ป้าอยู่สิเด็กยังหมอ
ถ้ากันเขาโน่นะเฮาโน่ โน่สันๆ มันจะยากบ่รู้เรื่อง
ภาษาอังกฤษกะ อังกฤษอเมริกาอังกฤษ ประเทศอังกฤษอังกฤษออสเตรเลีย อังกฤษแคนาดาคนละสำเนียงนะ แต่ว่าแห่งเข้าใจกันหมดแต่ว่าคนละสำเนียง
แต่ว่าบ่ออกมานี่ลูก
จ้าแห่งรู้เรื่องกัน
แคนาดาก็อันอังกฤษสิค่ะอังกฤษ
แคนาดาก็บอกอังกฤษจ้ะ
แคนาเดียน
เขาเว้าอังกฤษกับเขาเว้าฝรั่งเศส แคนาดเอ้ยแคนาดา
เอาไปอยู่ไห้นี่นะ
มันบ่
เรียน
มันหลายเนาะให้นี่
เออ
จ้าเขามีภาษาของเขา
เอาไปใส่ถุงไว้มันเขาบ่เหี่ยว
เอาเถ่าเจ้ากลับมาน้ำข่อยนะ
แล้วก็เอาร่วมมิตร คนเดียว
<laughs> ผู้หายแต่ที่
งานหยาบบอกขอไม่บอก
ปะ ปะนั่นจะไปร่วมกับเพิ่นที่เจ้าคือเอาผู้หายแต่เถ่า แก่เก่ารสมันหอม มันมีแก่ละ
ให้มันเคลียร์ของเฮาโลด
เออ
ให้มันได้สีแล้วหัดน่ะฝนมาบ่อันนี้ตอนบ่ายๆมานี่ข้อยก็สิพอกูเลยเนี่ย ขึ้นมา
ตากจากแดดเธอเขา
สองสาม ปกติแต่ว่าป่าลงฝนก็บ่ตีปานใดแต่สองแดด
อืม
มันแห้งอยู่นำต้นมันน่ะแหม ว่าไอ้เคียงมันนี่แม่เฒ่านี่มัน
มันก็แห้งอยู่แล้วดิ
เออเนี่ยๆหมากมันแห้งจักหน่อยนะ
เออ
เข้าไปสีว่าติดเขียวลงสีเขา
ไม้ไผ่บานเนาะ
แม่น
ต้องเป็นไม้ไผ่บานเกียงนะ
ใส่กะทิมัน
หอมหอม
จักแนวปลูกได้แตะเปียบักเขียเสียไปหั่น
ใส่ปลูกใส่ล่ะเดินนี่บ่
ปลูกผักใส่แบบนี้
มันได้เออเดินน่ะขอบว่าน้ำเดินนี่ล่ะน้ำไกลๆปั๊มืนี่ล่ะมองกบลูกนี่ล่ะบอกปั๊มน้ำนะ
อ มปลูกได้หมดนั่นวะ โอ้ย
ถ้าได้ตัวเนาะ
ดูกันเนาะ
ปลูกผักกับมวนเนาะ
แม่น
ปลูกผักง่ามันเกี่ยวเขา
ว่าปูหนูไก่
อืม
อ้าว ตัวน้อยเนาะ อ้าวหนูยังไม่ตัวใหญ่แต่เอื้อยเครื่องเดียวตัวขนาด
พี่
เครื่องเดียวด้วยน่ะ
บัวปิ้งมาตั้งสองเลย
ยอดเส้นนี่แล้วอ่ะ รถแก๊บอันนี้รถเลย
เดี๋ยวอาจารย์ใส่เขาไปนะ
ของดี ดีดีแซ่บ
แซ่บปะ หนูตัวใหญ่ใหญ่ทั้งอ้วน
แม่น ทั้งอ้วน
เอาไว้ใส่จานนะ
มันแล้วมันแล้ว
มันมันเนี่ยอยู่ เอาลูกเอาในการ
โอเค thank you บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งมาเด้อกินข้าว
อืม แบบ
เนี่ย ให้นี่ล่ะห้องก็เลิกที่สิไปแบกให้ดอกอย่าไปเฮ็ด รถมันสิไปบ่ได้ค้อนสิหัก
เฮากับบ่อิ่มจักเทื่อลูกก็บ่ได้ลากรถออกไปจักเทื่อ
บ่ มันขาดน้ำมันอยู่ เออพาไปหอบเอา พาไปแบกเอาบ่